คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของคดีตากใบนะครับเมื่อวานนี้เป็นที่พูดถึงมากๆนะครับหลังจากที่มีข่าวออกมานะครับว่าหนึ่งในสิบสี่คนที่ถูกออกหมายจับในคดีตากใบ เป็นปลัดอำเภอท่าอุเทนที่นครพนมนะครับกลับไปปฏิบัติหน้าที่แล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีการส่งหนังสือลาแม้ว่าหนังสือลานั้นจะถูกยกเลิกไปนะครับขณะเดียวกันศาลจังหวัดนราธิวาสก็พิจารณาคดีตากใบนัดสุดท้ายสั่งจำหน่ายคดีครับ ศาลจังหวัดนราธิวาสนัดพิจารณาคดีตากใบที่ญาติผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมหน้าสภ.ตากใบอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นโจทยื่นฟ้องอดีตข้าราชการระดับสูง เจ็ด คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสลายการชุมนุมซึ่งศาลได้ออกหมายจับและคดีหมดอายุความไปแล้ว ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ นายรัศดามนูรัศดาทนายความฝ่ายโจทก์บอกว่าคดีนี้แม้สุดท้ายจะนำตัวผู้ต้องหาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่ได้แต่เป็นคดีประวัติศาสตร์ที่ยังต้องแสวงหาข้อเท็จจริงต่อไป ซึ่งทนายความและญาติได้หารือกันเบื้องต้นว่าจะมีการเสนอแนวทางหลังจากนี้เพื่อบรรเทาความยุติธรรมแก่ญาติโดยจะเสนอให้อดีตผู้ต้องหาที่เป็นอดีตข้าราชการระดับสูงที่หนีคดีงดรับเงินบำนาญซึ่งเป็นเงินของรัฐ และเสนอไปยังนายกรัฐมนตรีให้ตรวจสอบการละเว้นปฏิบัติหน้าที่ของสภ.หนองจิกที่ยุติการส่งสำนวนคดีอาญาต่ออัยการซึ่งหายไปเกือบ สิบเก้า ปีเพิ่งจะมาส่งสำนวนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้ โดยอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรณีนี้จึงต้องมีผู้รับผิดชอบ ขณะเดียวกันเสนอไปยังคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนที่มีการตั้งอนุกรรมาธิการพิจารณาในประเด็นนี้ด้วยครับ
อายุความตามกฎหมายอาจจะขาดไปบางเรื่อง แต่อายุความแห่งความทรงจำของประชาชนไม่มีวันขาด ศาลของประชาชนเนี่ยจะไต่สวนหาความจริง แล้วก็ศาลแห่งประชาชนเนี่ยจะตรวจสอบการทำงานของพวกท่าน
ขณะที่ครอบครัวของผู้สูญเสียในคดีตากใบระบุว่าชาวบ้านได้ลุกขึ้นมาต่อสู้อย่างเต็มที่ด้วยกระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับแต่ว่าผู้ต้องหาไม่มามอบตัว แต่กลับแสดงตัวหรือว่ากลับมาใช้ชีวิตตามปกติหลังคดีหมดอายุความแล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงระบบความยุติธรรมแบบไทยๆที่คนที่ก่อคดีที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เมื่อหนีจนคดีหมดอายุความ
ทำให้ประชาชนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะตีตราว่าคุณคือฆาตกรโดยโดยโดยร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าคุณไม่เข้าสู่กระบวนการแสดงความจริงใจความบริสุทธิ์ใจของคุณ ก็เชิญอยู่อยู่อย่างนี้แหละประเทศไทยอยู่กันอย่างนี้ ทำผิดฆ่าคน ก็หนีไปแล้วก็หมดอายุความก็กลับมาแล้วก็อยู่เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ ก็แสดงความยินดี
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
คุณผู้ชมต้องพาคุณผู้ชมไปที่นี่ครับที่ว่าการอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับก็มีรายงานว่าเมื่อวานนี้นายวิษณุเลิศสงครามท่านเป็นปลัดอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม
ค่ะ
มีการลงพื้นที่ปฏิบัติงานครั้งแรกในรอบ สิบสี่ วันครับหลังเขาตกเป็นผู้ต้องหาในคดีตากใบเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนและศาลได้อนุมัติหมายจับก่อนที่คดีจะหมดอายุความเพียงไม่กี่วัน หลังจากที่ถูกออกหมายจับนายวิษณุยื่นใบลาเลยครับ
อืม
ลาระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาแต่ว่าระหว่างนั้นผู้บังคับบัญชายกเลิกใบลาเพราะว่าไปเจอว่ามีหมายจับแต่ก็ไม่สามารถติดต่อนายวิษณุได้กว่า สิบ วันกระทั่งคดีสิ้นอายุความไป ยี่สิบห้า ตุลาคมต่อมา ยี่สิบหก ตุลาคมก็มีรายงานว่านายวิษณุได้เข้ามารายงานตัวกับทางอำเภอแล้วก็ลงพื้นที่ปฏิบัติราชการตามปกติเมื่อวานนี้นะครับ นักข่าวได้พบกับนายวิษณุนะครับเดินทางไปพบกับนายวิษณุที่ห้องทำงานเลยก็พบว่ามาทำงานตามปกติแต่ก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์บอกเพียงแค่ว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนตัวเองทำหน้าที่เป็นเพียงพลขับเท่านั้น